เกษมแซ่กือจะพาไปรู้จักกับวิสาหกิจชุมชนแห่งหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ ที่พวกเขาเนี่ยแทบจะไม่เดือดร้อนเลยครับ เพราะได้รวมตัวกันทำปุ๋ยอินทรีย์มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว จริงๆ ก่อนช่วงที่ปุ๋ยจะแพงเสียอีกนะครับ แล้วอะไรคือปัจจัยของความสำเร็จและความยั่งยืนของพวกเขาชวนไปหาคำตอบกันครับ
ออกหมดเลย ไม่ต้องเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย แล้วก็เอามา
ชาวบ้านและกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
เอาเลยนะ
หรือ Young Smart Farmer เข้าอบรมหาความรู้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อต่อยอดสินค้าเกษตร จากวิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสมุนไพรและผลไม้ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน เพราะวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรอินทรีย์มานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยลดการใช้ปุ๋ยและยาปราบศัตรูพืชที่มีราคาแพง ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการทำการเกษตร
การทำเกษตรอินทรีย์เมื่อเราช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเราก็เลยพึ่งพาภายนอกค่อนข้างน้อย ก็เป็นการลดต้นทุนที่บอกได้เลยว่า ลดสุดๆ แล้วทำให้ความยั่งยืนของฟาร์มเรายืนอยู่ เราปลูกหอมแดงนะตอนนี้ซึ่งมันมีออเดอร์ที่ต้องการ เขาขอซื้อเราราคาถึง กิโลกรัมละหกสิบบาท แล้วต้นทุนที่เราทำน่ะถ้าเราไปเทียบกับเคมีหรือใครที่ทำ จี เอ พี เขามีต้นทุนอย่างน้อยๆเขาก็มีสิบกว่าบาทอยู่แล้ว
ผู้ที่เข้ารับการอบรม โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ประกอบอาชีพทำการเกษตร บอกว่า อนาคตการทำการเกษตรจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน เพราะนอกจากต้นทุนแล้ว การต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายก็เป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าในอนาคตเราก้าวไปเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆที่พึ่งพาธรรมชาติแล้วก็ให้เขาดูแลกันเองเนี่ยค่ะดูแลด้วยธรรมชาติเองเนี่ยเราคิดว่าไม่เราแทบจะไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะเพราะว่าส่วน zero waste ที่เราจะไอ้ส่วนที่เสียไปเนี่ยเรากลับมาทำประโยชน์เป็นปุ๋ยอะค่ะมันจะทำให้ เราแทบไม่มีต้นทุน
ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนพัฒนาผลิตภัณฑ์พืชผักสมุนไพรและผลไม้ อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน รับสินค้าจากสมาชิกมาดูแล และหาช่องทางตลาดใหม่ๆเพื่อขาย โดยเกือบทั้งหมดเป็นเกษตรอินทรีย์ โดยทางกลุ่มระบุว่า แม้การทำการเกษตรอินทรีย์จะใช้ระยะเวลานานกว่าจะเห็นผล แต่เมื่อทำสำเร็จจะมีความยั่งยืน เพราะลดต้นทุนลดการพึ่งพาสารเคมี และมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค เกษมแซ่กือ ThaiPBS รายงาน